ครับ วันนี้ก็จะมาเล่าค่าวหงส์หินต่อนะครับ วันละสามบท สามบทนะครับ <laughs> แม่นละ บท สามบทนะครับ หันก่อ บ่ใจ้บทยาวนะครับ <laughs> บทไอ้นึ่งบทอะ นึ่งบทอะ หันก่อ วันละสามบท สามบทนะครับ มา ท่านจะได้หันอันฉันทลักษณ์ไปตวยนะครับ ว่าวิธีก๋านเขียนค่าวหงส์หินเปิ้นเขียนกั๋นอย่างใดนะครับ หันก่อ แล้วบ่าเดี่ยวนี้ก็จะไป ก็ยังว่านะครับ ควรจะยึดถือเป๋นหลักเป๋นเกณฑ์นะครับ หันก่อ เอามาเขียนกั๋นนะครับ หันก่อ มา ก็เอาไปก่อนเลยนะครับ เอาไปก่อนเลยนะครับ ครับ ก็ว่าวันนี้ก็บทตี้ 2 มันไปได้สองต๋อนแล้วนะครับ หันก่อ ได้หกบทแล้ว หกบทแล้วนะครับ หันก่อ บทตี้ 2 นะ อันนี้มาเถิงอันบท ต๋อนตี้ 3 นะครับ มาต๋อนตี้ 3 ต๋อนตี้ 3 หันก่อ อันบท นึ่งบท หันก่อ มีสามบาทนะ <laughs> หนึ่ง สอง สาม นะ สามบาท หันก่อ ไอ้บาทตี้ 1 เนี่ยมันก็เหมือนกับไอ้บาทขึ้นต้นนะครับ หันก่อ อันต๊ายวรรคตี้ 1 นี่เปิ้นก็จะลงด้วยเสียงสามัญหรือจัตวา หันก่อ เนี่ย ต๊ายวรรคตี้ 2 นี่ก็จะลงด้วยเสียงตรีนะครับ อาจจะตรียาวหรือตรีสั้นก็ได้ มาตรียาวไม้ หันก่อ ตรีสั้นนี่ซบ หันก่อ ซบ หันก่อ เนี่ย เสียงตรีเปิ้นมีเต้าอี้นะครับ หันก่อ เปิ้นก็นับว่าเป๋นอันเสียงตรีแบบไตยวนนะครับ หรืออันเสียงตรีแบบภาษาไทยนะครับ หันก่อ บ่ใจ้ว่านับมันแบบอันเสียงตรีแบบอันไตลื้อนะครับ บ่ใจ้นะครับ <laughs> เสียงตรีนะครับ เสียงตรีนะ โอเคนะครับ วรรคตี้ 3 นะครับ ลงด้วยเสียงโทพิเศษ โทเมืองนะครับ หันก่อ อันวัดพระสิงห์เปิ้นฮ้องว่าตรีเพี้ยนนะครับ วัดพระสิงห์เจียงใหม่นะ เนี่ย ตรีเพี้ยนนะ อันจาวไตลื้อเปิ้นบ่มีครับ <laughs> เปิ้นบ่มีอันโทพิเศษครับ <laughs> เปิ้น ไอ้ปวดต๊องนี่แหละ ต๊อง ปวดต๊องนะครับ เจ้านี่เปิ้นบ่มีนะครับ เฝ้านี่เปิ้นบ่มีนะครับ ปวดต๊อง <laughs> มันต๊องนี่ก๋ายเป๋นต้องนะครับ <laughs> ก๋ายเป๋นเสียงโท ปวดต๊อง ปวดต๊อง <laughs> ปวดต๊อง ปวดต๊อง <laughs> ปวดต๊อง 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 มันต่ำลงมา บ่ใจ้ต๊อ บ่ต้องนะครับ บ่ใจ้ต้อง เจ้านะ หันก่อ อันนี้เสียงก๋านออกเสียงมันก็อย่างว่านะครับ ไตลื้อไตยองก็เหมือนกั๋นนะครับ หันก่อ เปิ้นมาตี้เดียวกั๋นนะครับ หันก่อ หันก่อ สองกำสุดท้ายลงด้วยเสียงสามัญ หันก่อ เนี่ย ลงด้วยเสียงสามัญนะครับ หันก่อ ในต๊ายค่าวหงส์หินเนี่ยเปิ้นจะมีสองกำ วรรคตี้ 4 ของบาทตี้ 1 เนี่ยเปิ้นจะมีสอง สามัญ สามัญ จัตวาสามัญ และเสียงตรีสั้นตรีต๋ายสามัญเต้านั้นนะครับ หันก่อ เปิ้นมีสามแบบนะครับ หันก่อ ของพญาพรหมมันมีสองแบบนะครับ มีสามัญสามัญและจัตวาสามัญเต้านั้นนะครับ ท่านก็โปรดเข้าใจ๋ไว้นะครับ ถ้าเป๋นเสียงอื่นๆ ตี้มาใส่เนี่ย ตรงหน้าไอ้ลงสามัญเนี่ย <laughs> หน้าเนี่ย ถ้าเอามาเสียงอื่นๆ มาใส่แล้วมันจ๊อยบ่ม่วนครับ <laughs> นี่พวกนี้มันเป๋นค่าวจ๊อยนะครับ <laughs> โบราณนะ หันก่อ ต่อไปมาเถิงบาทก้อมนะครับ มาบาทก้อม บาทก้อมเขา บาทตี้ 2 เนี่ย บาทตี้ 2 เนี่ยเป๋นบาทก้อมค่าวก้อมนะครับ แหม ท่านต้องนึกเถิงว่า ไอ้สาวฮับเจ๊ากี่ข้าวหมากอง บ่าวเตียวกอง กี่จิ๊กกะต้ม กี่จิ๊กกะน้อย นั่น นั่น หันก่อ อันวรรคตี้ 1 นี่เปิ้นลงด้วยเสียงตรีนะ ตรี อันนี้ตรียาวอะ จะเอาตรียาวหรือตรีสั้นก็ได้เลย หันก่อ ตรียาวอะ ตรียาว ไอ้ซบนี่ตรีสั้น หันก่อเนี่ย ตรีสั้น ตรีต๋าย หันก่อเนี่ย ตบเนี่ย ตบ หันก่อ ซบตบเนี่ย เนี่ยมันเป๋นตรีสั้นตรีต๋าย เสียงมันสั้น เสียงมันห้วนๆ หันก่อ เขาฮ้องว่าตรีสั้นตรีต๋าย หันก่อ ล้อม มันเสียงยาว หันก่อ หันก่อ ล้อม หันก่อ หันก่อ เปิ้นนับกั๋นอย่างอี้นะครับ <laughs> ค่าวอะ หันก่อ โบราณ อันนี้มันค่าวหงส์หินนี่มันเกิดมาตั้ง 300-400 ปี๋แล้วนะครับ เปิ้นก็เขียนกั๋นมาอย่างอี้นะครับ หันก่อ เนี่ย หันก่อ บ่าเดี่ยวว่าจะไปเอาอันนั้น อันนี้ เนี่ย เอาหมดเนี่ย <laughs> เอาหมดเนี่ย หมด สุดเนี่ย หมดกับสุดเนี่ย หันก่อ หมดเนี่ยมันเป๋นเสียงจัตวาของอันนั้น เนี่ย อย่างต๋นนี่เนาะ หมดเนี่ย ต๋นเนี่ย มันไม่เอา เอาหมดมาใส่ไม้ตรีเป๋นมด <laughs> บ่ใจ้นะ เอาแบบอันบ่ออกเสียงแบบไตลื้อมาใส่ บ่ใจ้นะ เสียงตรีน่ะ ท่านโปรดเข้าใจ๋ไว้ด้วยนะครับ <laughs> ต้องเอาแบบไตยวนนะครับ <laughs> เสียงตรีน่ะ แบบไตยวนและเสียงตรีไทยนะครับ <laughs> โอเคนะครับ วรรคตี้ 2 ลงด้วยเสียงจัตวา หันก่อ เนี่ย จัตวาสา หันก่อ เนี่ย ถ้าเป๋นอันสำเนียงไตลื้อ เสียงจัตวามัน สา <laughs> สา ฮักษา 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 เปิ้นฮักษานะ มันฮักษา ฮักษา มันปิ้นไปคนละลายแล้วครับ หันก่อ ท่าน ถ้าจะไปเอาอันนั้น อันนี้เอาป๋อมๆ อันนี้มันเปิ้นอันสัญลักษณ์หมู่นี้เปิ้นแกะมาแบบอันไตยวนเจียงใหม่แล้วครับ ท่านจะไปเอาป๋อมๆ มาใส่ไปนะ ท่านคิดว่าท่านจะเอาไอ้แบบของท่านน่ะ ไอ้ไตลื้อนะครับ เสียง โทษทีนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าอันสำเนียงไตลื้อนะครับ หันก่อ หันก่อ ท่านเข้าไปแกะเอาเองนะครับ ว่าท่านจะเอาเสียงอันไหนเป๋นเสียงใดก็ท่านก็ไปหมายเอาคนเดียวนะครับ หันก่อ อันนี้เปิ้นหมายว่าเป๋นเสียงอันแบบอันไตยวนเจียงใหม่นะครับ หันก่อ เสียงจัตวานะครับ สานะครับ ไม่ใช่สา <laughs> วันวิมาลาลงด้วยเนี่ย ต๊ายวรรคตี้ 3 เนี่ย ของบาทตี้ 2 นี่เปิ้นลงด้วยเสียงสามัญ <laughs> เปิ้นลงด้วยเสียงสามัญนะครับ หันก่อ เนี่ย สามัญน่ะ ลา หันก่อ มาลา หันก่อ หันก่อ พระสูตรองค์เจ้า เสียงโทพิเศษนะ ต้อง เสียงโทพิเศษนะ ต้องเจ้า หันก่อ หันก่อ เจ้าต้อง ไง เปิ้นออกมา มันเสียงโทพิเศษโทเมืองนะ มันจะสูงกว่าเสียงโทปกติมันหน้อยนะครับ มันอยู่กึ่งกลาง เสียงตรีและเสียงโทพิเศษ โทปกตินั่นหันก่อ มันอยู่กึ่งกลาง มันก็ก๋ายเป๋นส่งโทเมืองโทพิเศษนะเว้ย ต้องเจ้า พระสูตร องค์เจ้า <laughs> อันเนี้ยถ้าเป๋นอันเป๋นยองหรืออันไตลื้อนะครับ องค์เจ้า <laughs> เจ้า มันเจ้า มันบ่ลงเจ้า เสียงเอกอะเจ้า หันก่อ มันเป๋นอย่างไรมา เปิ้นบ่มีก็ <laughs> เสียงโทพิเศษก็โอเคแล้วครับ <laughs> อันนี้เอาแบบไตยวนเจียงใหม่นะครับ ต่อไปบาทตี้ 3 ลืมสติต๋นเนี่ย มันนั่นน่ะ ต๊ายวรรค ต๊ายวรรคตี้ 1 เนี่ย ลงด้วยเสียงอันสามัญหรือจัตวา หันก่อ อันนี้อันจัตวา หันก่อ สติต๋นเนี่ย มันเนี่ย บ่หันลูกเต้า เต้าลงด้วยเสียงอันโทพิเศษโทเมืองเนี่ย มันเนี่ยมันสัมผัสกับเจ้า หันก่อ เต้า ลูกเต้า กั๋วลมเมา สามัญนะครับ เมา หันก่อ กั๋วลมเมา อันนี้สามัญ หันก่อ หันก่อ ต๊ายวรรคตี้ 3 เนี่ย ลงด้วยซบ หันก่อ ปั้นซบ เสียงตรีเนี่ยนะ ตรียาวก็ได้ ตรีสั้นก็ได้ มา เปิ้นเขียนมาอย่างนี้โบราณ ตั้งแต่โบราณแล้วครับ หันก่อ อันต่อไปเอาแถมบาทนึ่ง บาทตี้ 1 เนี่ยครับ อันบาทตี้ 1 เขาแล้วเนี่ยนะ ลงหนิม หันก่อ หนิม หันก่อ หนิม <laughs> หนิมนี่มันเป๋นอันเสียงจัตวา หันก่อเนี่ย <laughs> เปิ้นอันนี้ลาเสียงสามัญ หันก่อ สามัญหรือจัตวานะครับ กระตบ หันก่อ ตบซบ หันก่อเนี่ย อันนั้น เปิ้นอันเสียงตรีต๋ายตรีสั้นนะครับ หันก่อ หันก่อ ตรีสั้น อันนี้ไม้ มันเป๋นตรียาว หันก่อ ต้อง แหม ลงด้วยเสียงโทพิเศษนะครับ โทเมืองนะครับ วรรคตี้ 3 เนี่ย อันนี้ลอบาทนี่ลอไหน ลงขึ้นเนี่ย ขึ้นเนี่ย หันก่อ เปิ้นต้องลงด้วยเสียงอันโทพิเศษโทเมืองนะ วรรคตี้ 3 เนี่ย บ่ใจ้ว่า อันบ่หื้อขะตบ มาน้อมนบอุลา ไม่ใช่ มาแอบนบซบอุลา อยู่ก็บ่ใจ้นะครับ บ่าเดี่ยวนี้จะเอาแบบอันสัมผัส สัมผัสกั๋นเอาอย่างนั้นนะ เดี๋ยว โอ้โห มันบ่ใจ้ ท่านจะไปพลิกแพลงกั๋นนักนะฮะเนี่ย กระตบนะกั๋วทางขึ้นนั่นน่ะ ขึ้นนั่นน่ะ บ่ต้องมาสัมผัสครับ หันก่อ ไม่ต้อง <laughs> บ่ต้องสัมผัสครับ บ่ต้องสัมผัส เอามันฮู้เรื่องครับ เอาฮู้เรื่อง คือมันลงเสียงโทพิเศษครับ หันก่อ อุลา หันก่อ อุลาเป๋นลงด้วยเสียงสามัญ หันก่อ ตรงหน้าเป๋นเสียงจัตวา หันก่อ จัตวาสามัญ หันก่อ อันบนนี่สามัญ สามัญ หันก่อ นั่น หันก่อ เปิ้นลงกั๋นอย่างอี้นะ หันก่อ อันตี้มันม่วนนะ <laughs> เปิ้นบ่จ๋ำเป๋นจะต้อง ใจ๊สัมผัส <laughs> อะหยังกั๋นนักนะ เปิ้นใจ๊อันนี้ นี่ สัมผัสได้ นี่ มาลาเนี่ย เป๋นสระอา สระอา หันก่อ สระอา สระอา หันก่อ มาลา หันก่อ เจ้าสร้อยดอกไม้ ดอก ดอกเสียงเอกนะ เป๋นเอกส่ง หันก่อ เปิ้นใจ๊อันนี้ม่วนกว่า ดอกไม้ <laughs> มันม่วนกว่า ก็เจ็บปวดต้อง ไอ้ปวดเป๋นนั้นเอกส่ง เอกส่ง หันก่อ เอกส่ง หันก่อ ปวดต้องก๋าญา ก๋ากับญานี่เป๋นสระอากับสระอา หันก่อ เนี่ย หันก่อ เปิ้นใจ๊อันนี้มันม่วนกว่า หันก่อ หกนางนั่งเนี่ยนะ นางก็นั่งเนี่ย นอ นอ ไอ้เนี่ย อักษรกู้ อักษรกู้นะครับ หันก่อ อักษรกู้ <laughs> เนี่ย อักษรกู้นะ อักษรกู้เนี่ย นอ นอ เนี่ย นางนั่งล้อม อยู่เฝ้า อยู่เฝ้า อยู่เฝ้านี่ อยู่ หันก่อ อยู่เสียงเอก หันก่อ ไม้เอกเสียงเอก เฝ้าเสียงโทพิเศษ หันก่อ เถิงแม้อยู่ตะนี้เปิ้นก็เอาเป๋นเอกส่ง หันก่อ นั่นน่ะ ฮักษานะ นี่เอกส่งอยู่เฝ้านะครับ วันวิมาลา มาลา หันก่อ มาลา แถมละ มาลา สระอากับสระอาติดกั๋น หันก่อนะ พระสูตรองค์เจ้า องค์เจ้า เนี่ย อันนี้มาเอกส่งบ่ได้ ก็เอาสูตรนี่นะ อันนี้สูตรนะ สูตรเอามาส่งตังหน้าเพียก็ได้เนี่ย สูตรเจ้าเนี่ย สูตรเจ้าเนี่ย สูตรองค์เจ้าเนี่ย นะ มันม่วนนะครับ เอาเอกส่งนะครับ ลืมสติ สตินะครับ ติ ติกับต๋นเนี่ย ไอ้ตอตอนะครับ <laughs> ตอตอ นั่นๆ นะ เปิ้นเอามากู้กั๋นนะ ลืมสติต๋นบ่หันลูกเต้า ลูกนี่ก็เป๋นอันเสียงโทนะครับ หันก่อ ลูกนี่เสียงโทก็ถือว่าเป๋นเอกส่งนะครับ อันเอกส่งเนี่ยมันมีไม้เอกเสียงเอกนะครับ ไม้เอกเสียงโทนะครับ หันก่อ แล้วก็เสียงเอกนะครับ ดอกเนี่ยเสียงเอก หันก่อ ลูกเนี่ยเป๋นเสียงโทนะครับ หันก่อ อันก็มีอยู่สี่เสียงนะครับ ถือว่าเป๋นเอกส่งนะ บ่หันลูกเต้ากั๋วลมเมา ปั่นซบ แหม ปั่นเนี่ยเป๋นไม้เอกครับ ไม้เอกเสียงเอก หันก่อ ปั่นซบ <laughs> ซบ แหม เปิ้นม่วนนี้นะครับ หลับต๋าหนิมบ่หื้อขาตบ <laughs> ขาตบ บ่หื้อ บ่หื้อ หันก่อเนี่ย บ่ บ่ ไม้เอกเสียงเอกนะครับ บ่หื้อ เสียงโทพิเศษนะครับ หันก่อ หันก่อ เอก เอกเปิ้นจะส่งเสียงตรีกับเสียงโทพิเศษนะครับ บ่หื้อขาตบกั๋วลม ทั่งขึ้น เนี่ย ทั่งนะ ทั่ง ทั่ง เอกส่ง <laughs> เอกส่ง หันก่อ อุลา เนี่ย โอ้โห เนี่ย แค่นี้เปิ้นก็ม่วนแล้วครับ ค่าวโบราณเปิ้นม่วนกั๋นอย่างอี้นะครับ <laughs> บ่ใจ้เอา บ่หื้อขาตบมาน้อมนบมาอุลา <laughs> บ่ใจ้นะครับ <laughs> บ่ใจ้แล้วก็ บ่ใจ้ บ่ใจ้อย่างอั้น บ่ใจ้อัน อันขึ้นนั่นน่ะ อันวรรคตี้ 3 นี่จะต้องลงด้วยเสียงอัน วรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 เนี่ย จะต้องลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองเสมอนะครับ <laughs> แบบไตยวนนะครับ แบบไตยวนนะครับ เพราะว่าไตลื้อเปิ้นบ่มีโทพิเศษโทเมืองเนาะ <laughs> เอาละนะ หันก่อ อันบาทอื่นๆ ก็โอเค ก็บอกว่า เอาอธิบายแค่นี้ก็ปอนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ เอาอธิบายแค่นี้ก็ปอ <laughs> อันอื่นก็ต้านเอาไปแยงผ่อคนเดียวนะ วันนี้จะอ่านหื้อฟังนะครับ อ่านหื้อฟัง ในสำเนียงอันไตยวนเจียงใหม่นะครับ <laughs> อ่านหื้อฟังนะครับ หันก่อ อ่านแล้วก็บางทีก็ป๋ายๆ ก็จะจ๊อยใส่พ่องนะ <laughs> โอเคนะครับ หันก่อ อันนี้เปิ้นเป๋นอันค่าวจ๊อยนะครับ ส่วนวิมาลา เจ้าสร้อยดอกไม้ ก็เจ็บปวดต๊องก๋ายา หกนางนั่งล้อมอยู่เฝ้าฮักษา วันวิมาลา ประสูติองค์เจ้า ลืมสติต๋นบ่หันลูกเต้า กั๋วลมเมาปั่นซบ หลับต๋านิ่มบ่หื้อขะตบ กั๋วลมทั่งขึ้นอุรา หกนางเหล่านั้นอุ้มเอาลูกหมา โลหิตาเปลี่ยนตั๋วลูกน้อย คว้าเอากุมารลอดผาสาทสร้อย ป่องฮูตะวันเงียบมิด วิสุกรรมจักขุญาณติ๊บ เสด็จหีบได้ลาลง ฮับเอาไปเลี้ยง ตี้บนหอโขง วิมานองค์เตวโลกฮ้อง นางนาฏสนมหกคนอยู่ปอง หีบมาทูลบอกคัก หีบมาทูลบอกคัก แลนายเหย ครับ หันก่อ อันนี้ก็เป๋นก๋านจ๊อย เป๋นก๋านจ๊อยนิดหน่อยนะครับ <laughs> ถ้าเป๋นเอาเป๋นน้ำยาอัน เป๋นน้ำจิ้มก็ปอนะครับ หันก่อ ต้านก็มาดูได้มา เนี่ย เถิงต๋อนนี้ <laughs> อันกุมารเกิดแล้วครับ <laughs> กุมารเนี่ยเปิ้นเป๋นพระโพธิสัตว์นะครับ หันก่อ มาเกิดก็โดนเอามา เอาเปิ้นอัน นางนาฏสนมหกองค์ เอาหมาน้อยมาเปลี่ยน <laughs> ลูกเปิ้น หันก่อ เอาพระกุมารเนี่ย เอาทิ้งป่องฮูจ้องอะ ฮูจ้อง ฮูตะวันนะ <laughs> ฮูจ้องนะ เปิ้นเพราะว่าอันสมัยก่อนเนี่ยมันมีจ้องนะ จ้องขี้จ้องเยี่ยว จ้องป่องนะ ป่องน้อยๆ อะไรมา เปิ้นเอาลอดป่องลงไปนะ <laughs> วิสุกรรม เปิ้นมาจากสวรรค์นู่นไหนมา โดนพระอินทราใจ๊มาวิสุกรรมนะ <laughs> เปิ้นก็ฮับเอาไปเลี้ยงปุ้น <laughs> ปุ้นอะไรมา ครับ เอามาต่ออันบทหน้าเนาะครับ <laughs> ต๋อนหน้านะ ต๋อนหน้า ต๋อนหน้า อันนี้มันต๋อนตี้ 3 แล้วนะครับ วันพูกเฮาจะมาต่อต๋อนตี้ 4 นะครับ อันนี้คือค่าวหงส์หินนะ มันเป๋นอย่างอี้เลยมา ครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ